กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราในเกม Obby But Spider คือแบบนี้เราเคยเล่นไปแล้วนะครับ ใช่ ผมไม่ได้บอกว่าเราจะมาเล่นอีก แต่ไม่มี map อะไรให้เล่นแล้ว เพราะฉะนั้นเราเลยมาเล่นอีกนะครับ โอเค ไปได้กันเลย โอ้ย เดี๋ยวมาติด โอเค เดี๋ยว โอเค ชิบโอเค ไป easy ครับ โอ้ยเพื่อนบัง โอเคนะครับ โอเค งึด เวียง โอ้ไม่ถึง ไม่ถึงอ่ะ โอเค ต้องไหวนะ โอเค โอ้โอ้ เฮ้ย ตก จะทับคิวก่อน โอเค ตอนตายก็จะขึ้นแบบนี้ โอเค โอเค ไม่ถึง แล้วผมจะขึ้นไปได้ไง โอเค เฮ้ยชุบ เฮ้ย ชุบ โอเค โอเค ไป ไป โอเค ตายละ easy easy ตรงนั้น ไปชึบ โอเค อะไรแจ้งเตือน ไปกัน โอเค ต้องไปตรงนั้นใช่ไหม ครับฮึบอ่ะโอเค ว้าวว้าวว้าว ว้าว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคตรงคืออยู่ใช่ไหมโอเค โดดอีก ไปกัน ถึงไหม ไม่ถึงอ่ะ โอเค ไม่ถึง ไป โอ้ยหมาเห่า โอเค ผมคิดว่าต้องไปตรงนั้นโอเค ไปกัน ไม่ถึง โอ้ไม่ ไม่ถึงโอเคถึงละ ไปยังไงนะ โอเค ไม่ถึง พระเจ้า ไม่ถึงได้ยังไงเอ่ย ต้องให้มันสั้นๆหน่อย สั้นโอเค ต้องเบี่ยงไป ต้องเบี่ยงไป สวย ตัวได้ได้ ได้เฮ้ย มันไปได้ไงเอา ไม่ อ่ะตรงนี้ก็ได้โอ้ ไปยังไงอ่ะ ยังไง ไม่นะต้องไปเริ่มใหม่อีกแล้วเหรอ ไม่เอาไม่อยากเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ก็ได้ เสียใจ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเป็นสีแดง ทำไมกดไม่ได้ กดไม่ได้ กด ต้องออกเกมเข้าใหม่ใช่ไหม อ๋อโอเค กดได้ละเอ้ย โอเค เวียงมาเวียง เวียงไป สวย ชุบแป๊บ ชุบแป๊บ ไม่ถึงเวียงไปยังไงก็ไม่ถึง ผมเห็นได้บนแล้วสึกผิดเป็นชะตากรรมตัวเอง โอเคเวียง ไป มา ไม่ถึง ผมไม่อยากเริ่มต้นใหม่อีกแล้วนะ โอ้ยเริ่มต้นใหม่ก็เริ่มต้น เดี๋ยวเอายาออกก่อนเดี๋ยวมันบั๊ก โอเค ไป โอ้ย ผมละเกียดการเริ่มต้นใหม่ โอเค ชึบ โอเคไปกันต่อ ถึงอยู่แหละ มั้ง ว้า ดีด แมลงดีด ทับคิวกี่รอบแล้วเนี่ย ถ้าชมช่วยนับหน่อยได้ไหม โอเคไปปึ๊บ ต่อ อึ๊บ สวย เฮ้ยมาดีเริ่มมาดีละ อึ๊บ ไป เสียว โอเค ต่อไปต้องไปตรงนั้นใช่ไหม โอ้ โถ่เด็กแถวบ้าน ไปตรงไหน ไปตรงไหนโอเคตรงนั้น โอเค ตรงนั้นด้วยใช่ไหม ไป เหมือนจะไม่ถึงโอเคแป๊บ ขอดูก่อน โอเคตรงนั้น ไป โอ้ ไม่ถึงไม่อยากไปเริ่มต้นใหม่แล้ว <laughs> ไม่อยากไปเริ่มต้นใหม่แล้วอะ หมาก็เห่าเหลือเกิน มัน ไปไม่ได้ไม่อยากไปเริ่มต้นใหม่อีกแล้วอะ ชิปสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน โอเค ผมตายไปกี่รอบเนี่ย โอเค ไป โอเค ไปกันต่อเลยโอเค แชป โว้ยเกือบตก โอเค เอา สอง ดึง โอเคขอตัดไปตอนนั้นเลยนะ โอเคเรามาอยู่จุดที่เราพลาดแล้วนะครับ อาจจะมีเสียงกระแทกนิดหน่อยเพราะ เด็กแถวบ้านมาขับรถแถวนี้ นะ ผมจะต้องไปตรงนู้น ซึ่งจะไปยังไงก่อน อ่ะไป โอเค โอ้ไม่อยากไปเริ่มใหม่อยู่เนาะ ชูบโอเค ปึ๊บ โอ้ โถเอ้ย โอเคไป ตอนนั้นมีเซฟ จะไปยังไงนะ เฮ้ยโอ้ ไม่ถึง ไม่ถึงแล้วไป เฮ้ยเกือบถึงแล้ว เกือบแตะได้แล้ว โอเค ถึงแล้ว โอเค ตรงนั้นต่อ กระดึบ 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 เอ้ย กระดึบ ดึบ ที่มันมีต่อ แล้วผมจะไปยังไง ต้องแกว่งไปใช่ไหม โอ้ย ดอทช็อตยากไปแล้ว ไม่ใช่แกว่ง แกว่งไป แกว่งไป แกว่งมา แกว่งไป แกว่งไป แกว่ง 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 โอเค ไป โอ้ย โอเค H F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  กด โอเค ตรงนั้นได้ไหม อยากลัดเลยอะ ตรงนั้น หรือตรงนั้นก่อน หรือต้องไปตรงนั้นก่อนนะ ไม่รู้ ต้องไปยังไงเนาะ เฮ้ย ยังไง โอ้ย จะตก โอ้ โอเค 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 แกว่ง เฮ้ย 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 ได้แล้ว ได้แล้ว ได้ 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 เฮ้ย ชึบ แกว่งแรงๆ โอ้ย ชน มันต้องแกว่งแรงอ่ะ แกว่ง แกว่งไป ไป เกือบถึงแล้ว แกว่ง แกว่ง แกว่งเลย แกว่งไป โอ้ แหลก ชึบ แกว่ง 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 เฮ้ย โอเค วู้ ดีใจจัง ไปกันต่อ ทำไมผมรู้สึกว่าได้ด้านล่างมีสีแดง ฮะ เฮ้ย โอเค เอ้ยโอเค ไปตรงนั้นเอา ชึบแบบ ชึบ จะ100แล้วเนี่ย ชึบชึบ ฮึบ เอาจริงไปไม่ได้ เถอะเว้ย ไปไม่ได้ โอเคสำหรับคลิปก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคไปก่อนนะ บ๊ายบาย